No, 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 no. เอ้ย มา โอ้ มาแล้วที่15กันทั้งนั้นเลยมั้งเนี่ย จากที่เห็น ฮัลโหลฮัลโหลอะไรกันครับอะไรกันครับ อะไรกันฮะสองคนนี้เอาไงกันฮะ
มีคนแย่งฟอเรนกันพี่
มาตีกันมาเดี๋ยวฟอเรน1-1เปิดห้องเดี๋ยวพี่เปิดห้องเอาไหมทะเลาะกันใช่ไหม
มีคน ขอเป็นคนดู
เอาไหมเอาเปล่าสองคนน่ะเอาเปล่า เออ1-1ฟอเรนเดี๋ยวพี่สร้างห้อง
เอาไม่ เชิญผมด้วยเป็นคนดู
โอเคโอเคฟังกติกาก่อนนะฟอเรนนะครับผม10 นาทีนะสู้เลนกลางห้ามเอา creep อื่นนะ ใครได้3 kill ก่อนชนะโอเคมาเดี๋ยวเชิญไป <laughs> มาวะ
2,000 years later.
Gods of Death นะครับผมทางด้านฝั่งน้ำเงินนะฮะ แล้วก็ฝั่งแดงครับเป็นอยากกินข้าวขาหมูนะครับผม แย่งฟอร์เรนกันนะฮะ จัดไปฮะมาแล้ว เริ่มเกมครับผมตอนนี้ เลนกลางฮะ เฮ้ยสูงเข้าสูงออกโอเคครับ ฝั่งแดงน้อยครับฝั่ง2 God of Death ครับทะเลาะกันแย่งฟอร์เรนฮะต้องมาดวล1-1กันครับจังหวะนี้ฮะครับภายใน10 นาทีนะเดี๋ยวดูเวลาอยู่ไหนโอเคตรงนี้ มาแล้วฮะฟอร์เรนฮะ ทางด้าน ไหนออกแข่งกันมาครับลำครับ ชึบชึบชึบนั่นนะ ตั้งทักทายกันก่อนครับเปิดกันด้วยแบบ นิดหน่อยฮะและ น้อยเลเวล2ก่อนครับจังหวะนี้ ทางน้อยออกฟอร์เรนครับ แต่เลาะกันครับต้องมาตีกันแบบนี้ครับ ทางน้อยออกรองเท้าเกราะครับแล้วดูทาง God of Death นี่จะออกเป็นทางด้าน damage ก่อนเลยแล้วมีเสียงฝน โครมครามมาแล้วครับคืนนี้น่าจะฝนตกอีกแล้วนะครับผมก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ไปไหนออกไปไหนก็เจอกลางร่มไปด้วยใส่แมสด้วยนะครับผมยังมีอยู่นะโควิดและเปิดจังหวะนี้ ฉุบฉับฉุบฉับลำไม่โดนฮะ เฮ้ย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 แล้วจะโดนหรือเปล่าคิวแรกจะเกิดขึ้นแล้วและหนีทันฮะฟิงเกอร์เข้าไปจังหวะนี้เกิด first หรือไม่ ครับตอนนี้กลับบ้านก่อนแล้วกันฮะแล้วเป็นทีของน้อยครับที่ได้เก็บคีป ขำๆไปก่อนนะฮะยืนโชว์กันก่อนนะฮะ เอายังไงยังไง ยังไง ยังไง ยังไงวะฟอเรนฮะ God of Death เข้าโอ้โหแล้วดูทำ damage ได้ดีฮะ แล้วตรงนี้ยังไงฮะปุ๊บปุ๊บลำแล้วลำติดลำปลาดอกโดนไหมเฮ้ยฟอเรนเรียบร้อยครับ1 kill ครับ โอ้โหน้อยครับเอาว่ะ
โอ้โหเก๊กหน้ารอเลยเก๊กหน้ารอเลยเป็นไงปลื้มยิ้มไม่หยุดเลยกูทำตัวยังไงดีวะโอ้โหโอ้โหยิ้มไม่หยุด
เอาแล้วครับตอนนี้ฮะ God of Death เขาเป็นฝ่ายโจมตีก่อนแล้วครับผมด้วยความห้าวครับแล้วฟอร์น้องน้อยน้อยก็ยังตีดุเหมือนเดิมฮะและต้องหนีครับช็อตนี้ยังฟิงเกอร์เข้าไปแล้วตรงนี้โดน damage ป้อมโอ้โห โดนป้อมครับผมโอ้ เรียบร้อยไปครับเกมนี้ครับ1 เท่าครับ ค่อนข้างที่จะลึกไปครับเมื่อกี้น้อยฮะช็อตเมื่อกี้มีการกดสติกเกอร์เข้ามาตรงนี้ ยังไงยังไงยังไง เอาไงกันดี เอาไงดีวะ เอาละครับผมฟอร์เรนนะ อันนะเดินฟนโชว์ครับน้อยน้อยที่ขับเข้าไปจังหวะนี้ชุบชับ แหม ศึกดวลกระบี่ครับแล้วโอ้โหนะเว้ยเซาเทียนนะเว้ยเซาเทียนแล้วช็อตนี้ยังไงเล่นในป้อมดีกว่าไหมผู้คนร้อนน้อยค่อนข้างจะเลือดน้อยครับเลือด low แล้วช็อตนี้แข่งคู่ครับ เว้ยเซาเทียนนะเว้ยเซาเทียนนะ น้อยฮะกับ God of Death ฮะ แล้วได้ทางด้าน item อะไรมาไม่รู้ฮะอะไรวะ <laughs> เอาเว้ย สับไปตรงวันนี้น้อยจะเอา kill ที่2ได้หรือไม่ปาดอกโหแล้วต้องหนีฮะ God of Death หนีไปฮะ อยากกินข้าวขาหมูก็ เดินดักรอไม่จริง เอาจริงเอาแล้วพอจังหวะนี้เอามาแล้วครับผม น้อยครับน้อยเหมือนจะ กวดไปฟิงเกอร์ปาดอกว่าว รอดตัวไปครับ God of Death ฮะ เทพเจ้าแห่งความตายนะฮะผม เกือบไปฮะ น้อยก็กลับบ้านไปเติมเลือดเหมือนกันครับ เพราะว่าเลือดค่อนข้างโลฮะ ตอนนี้7 นาทีแล้วจะ8 นาทีแล้วนะครับผมก็ ยังเสมอกันอยู่ก็จะ ให้ต่อเวลาครับผมต่อเวลา5 นาทีฮะ และใครได้คิวก่อนจะชนะไปเลยฮะ ด้วยกับอาจารย์ <laughs> ไม่ไหวครับเอาแล้วฟอร์เรนจังหวะนี้เข้ามาแล้วครับผมไฟจังหวะนี้ฮะ และน้อยน้อยเหมือนจะทำท่าเหมือนจะอู้แต่น้อยลำสวยฮะโหพระเอกลิเกของเรานะครับผมฟอร์เรนโอ้โหแล้วเลือดตรงนี้ เฮ้ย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 ใครจะได้ kill ไปโอ้และน้อยได้ kill ไปครับ น้อยน้อยของพี่ไม่ธรรมดาเว้ย10 นาทีก็จะชนะแล้วนะ โอ้โหช็อตนี้ไม่ธรรมดาครับยอมแพ้ฮะ เรียบร้อยครับผมน้อยเป็นฝ่ายนำชัยไปฮะ เก่งมากครับผม เอาละครับได้รู้ผลกันแล้วนะ